สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการซาอุดิอาระเบียมาสเตอร์ 2025 ณ กรีนฮอลล์ เมืองเจดดา ประเทศซาอุดิอาระเบีย แชมป์เก่ารายการนี้ จัดทรัมป์เอาชนะ มาร์ควิลเลียมส์ 10-9 เฟรม ผู้แทง Maximum Break 147 แต้ม หมูปากน้ำ แชมป์รายการนี้นะครับ จะได้รับเงินรางวัล 500,000 ปอนด์นะครับ รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล 200,000 ปอนด์ ผู้แทง Maximum Break 147 แต้มได้นะครับ รับเงินรางวัล 50,000 ปอนด์นะครับ และถ้าเกิดสามารถแทง Maximum Break 2 ครั้งใน 1 ฤดูกาลนะครับ 2025-2026 นะครับ จาก 4 รายการหลัก 4 รายการใหญ่นะครับ ที่เป็น 4 รายการที่เพิ่งข่าวนะครับ คือชิงแชมป์โลก ซาอุดิอาระเบีย The Master แล้วก็ UK Championship นะครับ 4 รายการนี้รวมกันทั้งหมดครับ สามารถทำได้ 2 ครั้งรับไปเลยครับ 147,000 ปอนด์นะครับ เกือบเกือบ 7 ล้านบาท ผลแข่งรอบ 80 คน ประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2568 มีดังนี้นะครับ แจ็ค ริสซอฟสกี้ เอาชนะรีแอนอีแวน 4-0 เฟรม แกรี่วิลสัน เอาชนะเกาหยาง 4-3 เฟรม แอรอนฮิลเอาชนะโรเบิร์ตมิลกินส์ 4-3 เฟรม หลงเฉอฮวง เอาชนะฉีซื่อ 4-0 เฟรม พังจินซูเอาชนะอาเมียงซาคอฟ 4-2 เฟรม สจวตบิงแฮม เอาชนะมิคเคิลซูบาซิก 4-1 เฟรม โอลิเวอร์ไลเอาชนะแมทธิวเซล 4-3 เฟรม สตีเฟนโฮเวิร์ด เอาชนะเจมี่โรเบร์ตสัน 4-3 เฟรม แซมเครกี้ เอาชนะเฮกัวเชียง 4-1 เฟรม แจ็คโจนส์ เอาชนะหวงเจียหาว 4-1 เฟรม ยวนซื่อจุน เอาชนะแอนโทนีโควัสกี้ 4-1 เฟรม เอเลียสเลเซอร์ เอาชนะเบนเมอร์เทน 4-1 เฟรม หลานยู่หาว เอาชนะลู่เหาเทียน 4-0 เฟรม เด็กโหดสแตนโมดี้ เอาชนะจอมเก๋าเรอันเดย์ 4-2 เฟรม หูยี่เจ๋อ เอาชนะแอชลีย์ฮูกิน 4-1 เฟรม โลยฮิตโค้ชเอาชนะเล่ยเผยฟาน 4-0 เฟรม แมทธิวสตีเวน เอาชนะล็อบบี้วิลเลียมส์ 4-1 เฟรม ชาวไร่เดวิดกิลเบิร์ต เอาชนะอาร์เตมินชิชชิน 4-2 เฟรม ยูเรียนบอยโก เอาชนะแจ็คสันเพจ 4-2 เฟรม ชางปิงยี่ เอาชนะแดนิเอลเวลส์ 4-3 เฟรม โฮเซนวาฟิอี เอาชนะจูเลียนเลคเคิร์ก 4-1 เฟรม มาร์ตินโอโดเนลเอาชนะหลิวฮองยู 4-3 เฟรม สตีเฟนแม็กไกวร์เอาชนะอลันเทเลอร์ 4-3 เฟรม โจโอคอนเนอร์เอาชนะหวังยู่เฉิน 4-3 เฟรม โจเยลงเอาชนะดวนโจนส์ 4-1 เฟรม ฟารัดอาจาอิบเอาชนะทอมฟอร์ด 4-2 เฟรม แอนโทนีแม็กกิลเอาชนะริกกี้วอร์เดน 4-2 เฟรม เจมี่โจนส์เอาชนะฟั่นเฉินยี่ 4-3 เฟรม คู่เซนเดสันแลมนะครับและลูก้าเบรเซลนะครับลูก้าเบรเซลถอนตัวนะครับ นพพลแสนคำเบียดเอาชนะกงเฉินยี่ 4-3 เฟรม เบนวูลัสตันเอาชนะชัชพงษ์นาสาหรือติมการ 4-1 เฟรม เทพชยาอุ่นหนูหรือเอฟนครนายกเอาชนะจอร์แดนบราวน์ 4-0 เฟรม และเอฟแทง Maximum Break 147 แต้มด้วยนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ Maximum Break 147 แต้มครั้งที่ 5 ของเจ้าตัวด้วยนะครับ ต่อไปเป็นตารางแข่งประจำวันที่ 11 สิงหาคม 2568 รอบ 48 คนนะครับ แข่งขันระบบ 5 ใน 9 เฟรม จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 17.00 น.เป็นต้นไปนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกนะครับ ช่วงเวลา 17.00 น.นะครับ นพพลแสนคำหรือหมูปากน้ำพบกับโอลิเวอร์ไลน์ เทพชยาอุ่นหนูพบกับแจ็คโจนส์ แกลลี่วิลสันพบกับแอรอนฮิล หลงเฉิงฮวงพบกับผางจุนซู สจวตบิงแฮมพบกับแซมเครกี้ เอเลียสเลเซอร์พบกับหลานยูฮาว เด็กโหดสแตนโมดี้พบกับยวนซูจิน เบนวูลาสตันพบกับแจ็คลิสซาวสกี้ ต่อไปช่วงเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับหลุยฮิตโค้ดพบกับยูเลียนบอยโก อูยี่เจ๋อพบกับแมทธิวสตีเวน ชางบิงยี่พบกับเดวิดกิลเบิร์ต ซันเดอร์สันแลมพบกับโจโอคอนเนอร์ สตีเฟนแม็กไกวร์พบกับแอนโทนีแม็กกิล โฮเซนวาฟีอีพบกับมาร์ตินโอโดเนล เจมี่โจนส์พบกับฟารัตอาจาอิบ สตีเฟนโฮเวิร์ดพบกับโจเยลง อัปเดตผู้แทง Maximum Break 147 แต้มนะครับ เบบนครนายกหรือเทพชยาอุ่นหนู รับชมสนุกเกอร์ให้สนุกขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ